หนูจูนตะลุยทั่วถิ่น ถึงดำดินหนูก็
หนูจูนตะลุยทั่วถิ่นนำเรื่องศาสตร์และศิลป์มาเจอเจอคุณละค่ะ
จะไป เหนือใต้ออกตกหนใด ประเพณีไทยหนูจะ
ตอนนี้หนูจูนอยู่ที่ย่านเยาวราชหรือไชน่าทาวน์ค่ะ
ชาวจีนเริ่มมีการอพยพเข้ามาตั้งถิ่นฐานในประเทศไทยกันเป็นจำนวนมาก ตั้งแต่สมัยปลายกรุงศรีอยุธยาเป็นต้นมา สำหรับในบางกอก ชาวจีนส่วนใหญ่ได้ตั้งถิ่นฐานอยู่บริเวณฝั่งตะวันออกของแม่น้ำเจ้าพระยา กระทั่งในสมัยรัชกาลที่ห้า ชุมชนชาวจีนย่านสำเพ็งได้ขยายตัวมากขึ้น และมีการตัดถนนยุพราช ซึ่งต่อมาได้รับพระราชทานชื่อใหม่จากในหลวงรัชกาลที่ห้าว่า ถนนเยาวราช ทำให้ย่านสำเพ็งเจริญรุ่งเรือง กลายเป็นตลาดสินค้าที่สำคัญในกรุงเทพมหานคร จนตราบเท่าทุกวันนี้
คือคนจีนเนี่ยเรามาพึ่งพระบรมโพธิสมภาร เราอาจจะไม่เหมือนชาวจีนพ้นทะเลหัวเฉียวคนอื่นที่ว่าต่างคนต่างไปยึดพื้นที่
ไปตั้งรกราก
ตั้งรกรากแล้วก็ทำมาหากินโดยไม่ได้พึ่งพาอาศัยใครแต่เรามาอยู่ภายใต้การคุ้มครองของพระมหากษัตริย์ไทยเรามาตลอด
ครับ
นอกจากวัฒนธรรมที่หลอมรวมให้ชาวไทยเชื้อสายจีนย่านเยาวราชเป็นหนึ่งเดียว อีกสิ่งหนึ่งที่ทำให้คนเยาวราชอยู่ร่วมกันเป็นชุมชนได้อย่างสันติสุขนั้น คือศาสนาและความเชื่อ โดยได้มีการสร้างศาลเจ้าและวัดขึ้นในชุมชนจำนวนมาก นอกจากวัดจะเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจของคนในชุมชน ยังเชื่อว่าวัดเป็นสื่อกลางเชื่อมโยงระหว่างโลกมนุษย์กับเทพเจ้าอีกด้วย เช่นการที่คนจีนมีความเชื่อในเรื่องปีชง เมื่อมีการเปลี่ยนปีนักษัตรในวันตรุษจีนคนที่มีปีเกิดที่ชงหรือไม่ถูกกันกับปีนักษัตรนั้นๆ ก็จะต้องไปทำพิธีแก้ชงที่วัด
นำวันเดือนปีเกิดของท่านเนี่ยไปฝากไว้ที่เทพเจ้าไท่สวยเอียะจะสังเกตได้ว่าแต่ละปีเนี่ยจะมีกระดาษ ซึ่งเรียกว่ากระดาษเงิงเตี๋ยเนี่ยไม่ไม่เหมือนกัน นะบางปีมีสิบสองใบ บางปีมีสิบสามใบ ทั้งนี้ก็ขึ้นอยู่ จำนวน เดือนที่มีอยู่ในแต่ละปีนั่นเอง
เพราะความเชื่อเรื่องเทพเจ้าของชาวจีน เชื่อว่าฟ้าหรือเทียน เป็นผู้ควบคุมทุกสิ่งทั้งมวล คนจะมีความสำเร็จหรือความรุ่งเรือง ขึ้นอยู่กับการยอมรับและความพอใจของสวรรค์ นอกจากความเชื่อเรื่องเทพเจ้า ชาวจีนเชื่อกันว่าวิญญาณบรรพบุรุษของตน มีความสำคัญในการคุ้มครอง และอำนวยความผาสุกแก่ลูกหลาน เมื่อเป็นเช่นนี้ การเซ่นสรวงดวงวิญญาณจึงมีความสำคัญต่อครอบครัวเป็นอย่างยิ่ง
อ่าส่งเจ้าเอ่อส่งเจ้าขึ้นสวรรค์ เนาะในนี้จะมีเอ่อรูปเป็นรูปรูปภาพม้า รูปภาพหงส์เป็นพาหะที่จะพาเจ้าขึ้นสวรรค์เพื่อไปเฝ้าเอ็กเซียนฮ่องเต้
ชาวจีนจะถือว่าวันไหว้ในเทศกาลตรุษจีนเป็นการต้อนรับเทพเจ้าไท่สวยเอี๊ยะหรือเทพเจ้าแห่งโชคลาภโดยจะจัดเตรียมของไหว้อย่างพิถีพิถันซึ่งชื่อของไหว้จะมีเสียงเรียกพ้องกับเสียงมงคล
หนูจูนตะลุยทั่วถิ่น
เช่นความหมายของสีในอาหาร
ถึงดำดินหนูก็
จะมีความหมายแฝงถึงตัวแทนของธาตุทั้งห้า
จะไป
ยิ่งสีเหลืองของผลสาลี่หมายถึงธาตุดินสะท้อนโชคลาภที่กำลังจะมาถึง
เหนือ
แต่ธาตุทั้งห้าอย่างที่บอกไว้แล้วว่ามันคือคุณธรรมที่สอนมนุษย์บอกว่าคนเราจะมีชีวิตโง่เฮงดีไม่ได้ดูที่จมูกปากหูคอแต่อยู่ที่คุณธรรมในใจ
นอกจากนี้ประเพณีและความเชื่อของชาวจีนในเรื่องการติดและประดับตัวอักษรคำกลอนที่มีความหมายเป็นสิริมงคล ไว้ตามบริเวณบ้านและร้านค้าโดยเฉพาะเทศกาลตรุษจีนซึ่งถือว่าเป็นการเริ่มต้นปีและรับสิ่งดีๆเข้าสู่ชีวิตอีกด้วย
ครับผมก็เขียนคำว่าไท่จีเหลิงฟงนะครับซึ่งอ่านเป็นแต้จิ๋วว่าไท่เก๊กเหล่งหง
ก็คือจากปีนี้เป็นต้นไป
ครับ
นะครับเราจะดีมีแต่ความสามัคคีกลมเกลียวแล้วก็จักรวาลเนี่ยจะสมดุลเป็นหนึ่งเดียว
แบบแผนของพิธีกรรมที่ได้รับการถ่ายทอดกันมาจนกลายเป็นวัฏจักรให้ลูกหลานสืบทอดล้วนมีความสำคัญต่อชีวิตและมีอิทธิพลต่อความคิดแฝงไว้ซึ่งศาสตร์และศิลป์ให้คนรุ่นหลังไม่ลืมทดแทนคุณของบรรพบุรุษผู้ล่วงลับตลอดจนธรรมชาติที่อำนวยความอุดมสมบูรณ์ทำให้มีกินมีใช้ตลอดปี สำนวนไทยซึ่งมีที่มาจากการอพยพมาตั้งถิ่นฐานของคนจีนพ้นทะเล เช่นตะเภาเดียวกันหมายถึงมีลักษณะนิสัยหรือพฤติกรรมที่คล้ายคลึงกันเหมือนกับมาจากที่เดียวกัน ธรรมเนียมจีนเดือนหนึ่งขึ้นหนึ่งค่ำ ต่างเตรียมทำเครื่องบูชาทั้งอาหาร
หนูจูนตะลุยทั่วถิ่น
เรียกตรุษจีนขึ้นปีใหม่ในสุภวาน
ถึงดำดินหนูก็
เรียกลูกหลานมาพร้อมหน้าพาสุขใจ
จะไป เหนือใต้
ความเชื่อเรื่องมงคลของชาวไทยเชื้อสายจีนหรือว่าคนจีนมีอยู่ทุกขั้นตอนในการดำเนินชีวิตค่ะแม้กระทั่งเรื่องการกินพรุ่งนี้หนูจูนจะพาคุณไปติดตามกันต่อนะคะว่าคนจีนเขามีวิธีกินอย่างไรเพื่อให้เกิดมงคลแก่ชีวิตพรุ่งนี้อย่าลืมติดตามชมกันนะคะเพราะว่าหนูจูนจะกลับมา เจอคุณ
หนูจูนตะลุยทั่วถิ่น ถึงดำดินหนูก็จะไป เหนือใต้ออกตกหนใด